อ่ะเราเนาะ
แอปเปิลพูดดังๆหน่อย
พูดดังๆเนาะเพราะว่ามันถูกเสียง
ค่ะ
ไกลไหม
ห้าสี่สามสองอ่ะแอปเปิลมิมเนาะของเราครับยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็ Apple กับมิมนะคะ ก็มาจากเอ่อ 4elements ในเรื่องของวิวาห์ปฐพีค่ะ
ว่าปัตภี ค่ะ
เออ
อย่างแอปเนี่ยก็รับบทดินกัสมานะคะ ก็เป็นเจ้าของสวนผักออร์แกนิกนะคะ
รับบทเป็นโรสทิพประภาค่ะ
ของมิมมาลูก
เป็นเจ้าของไร่ดอกกุหลาบค่ะ
อ้าวของ Apple เรายังไงกับการเป็นเจ้าของสวนผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้างลูก
โหก็ จริงๆก็เป็น
character
character ใหม่ ๆ ที่ได้รับนะคะ
อืม
ไม่เคยได้มี character ที่แบบว่าเป็นเจ้าของสวนแบบเต็มตัวอะไรขนาดนี้นะคะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วย
อ่า
เป็นพี่คนโตของบ้านวาทินวณิชแล้วก็ต้องเป็นคนที่อบอุ่น เป็นที่รักของ
ใช่
ชาวสวนชาวไร่ แล้วก็ต้องดูแลปกป้องน้องโรสด้วย
อืม
อ่า
สวนผักออร์แกนิก ดอกกุหลาบอืม
โดยปกติเราเราเป็นแบบกินผักอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
สายสวนแต่ผักไหมแอปเปิลกินไหมลูก
สรุปเป็นเจ้าของสวนแต่ว่าเราไม่กินนะ
เออเราต้องกินออร์แกนิกนะดี
แอปกินผักค่ะกินผัก
เออ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นอาหารเผ็ดอาจจะกินไม่ได้ก็เวลาเวลาอยู่กับน้องมิมว่าน้องมิมชอบกินแซ่บ
อืม
<laughs> เออก็จะ
อ๋อ
ก็จะไปนั่งข้างๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เหรอ คือไม่เหมือนไม่กินไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อืม
กินไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถทานร้านเดียวกันได้ ด้วยกันเราเคยไปทานร้านส้มตำมาด้วยนะ แต่พี่แอฟจะสั่งส้มตำสตรอเบอรี่ไม่ใส่พริกเลย
อืม เออกินเผ็ดไม่ได้อ๋อโหล้างโคกด้วย
ล้างครก
ส่วนน้องมิมเอ่อพริกสามเม็ด
ยี่สิบเม็ด
พริกสามเม็ด
สามเม็ดสาม
อ๋อ
แซ่บๆได้เลย
เม็ด ค่ะ
อ่ะอย่างเวลาที่แบบทำอะไรที่มันแบบเราสองคนไม่ได้แบบชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องคุยกันยังไงอะ
อืม
ก็จริง ๆก็แอปเป็นคนที่สามารถไปกับน้องได้ทุกที่ที่ที่น้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนแบบว่าสามารถแบบว่าไปได้หมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องมิมก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นขี้คนขี้เกรงใจ
อืม
ก็เลย
อ่ะอ่ะ
อืม
ทำให้แบบเกี่ยงกันที่ที่จะทำให้อีกคนสบายใจมากกว่า
เดี๋ยว
ไม่ใช่แบบว่า ฉันอยากไปนี้เธอต้องไปกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ค่อนข้างจะ
อืม
fit in กันมากๆค่ะ
ใช
แต่เราย่อมน้องตลอด
ก็
ยอม
ก็ค่อนข้างค่อนข้างให้น้องเลือกค่ะใช่
แปลว่าแอปเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริงๆหมายถึงว่าเอ้ยมิ้นบอกอันนี้แอปก็บอกอะไรก็ได้ก็คือแบบ
อืม
ไม่ถึงขนาดว่าอะไรก็ได้แต่ฉันไม่เอาอะไรเงี้ย
ยอมอะไรอย่างนี้ยอม
อ๋อแต่มีล่าสุดเราไปสวนสนุกด้วยกัน มีมีบางอย่างที่แอฟแบบไม่ได้จริงๆนะคะเราสิ
เออ
นั่นก็คือเครื่องเล่นที่ใช้ความสูงแล้วก็
นั่นคืออะไรมิม เร็ว
เร็ว
เร็วพี่แอฟจะไม่เลยส่วนหนูเหรอ
ไว
โอ้โห
อยู่สูงเลย
เออ
โอ้โห
เล่นได้ทุกอย่าง
เล่นทุกอย่างอะ
พร้อมมาก
อ๋อ
ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เหมือนต้องเล่นเกมกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นเครื่องเล่นแบบผาดโผนจะถูกหัก
ไวกิ้งหรือรถไฟเหาะโอ้โห เครื่องเล่น
อ่ะ
คะแนนอะไรเงี้ย มีเกมหนึ่งที่แอปต้องเล่น
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แบบจริงๆก็ต้องเป็นคนแบบถือกล้องอะไรเงี้ยเพราะถือไม่ไหวให้มิมถือแล้วก็แบบ
อืม
<laughs> ต้องยอมเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเสียคะแนนอะไรเงี้ย
อืม
แปลว่าไลฟ์สไตล์จริงๆก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันขนาดนั้น
ไม่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้เราจะ
อ่าอ่า
อืม
มีใครคนหนึ่งที่แบบเหมือนแบบ
เบรก balance กันได้
อืม
balance กันใช่ค่ะ
แล้วเราอยู่ด้วยกันบ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อยมากคุยกันทุก
ทุกวันเลยเอ อ
อยู่ด้วยกันตลอด
วัน
ใช่ค่ะคุยกันทุกวัน
อาจจะอย่างนี้ต้องปรับจูนปะช่วงแรกๆที่แบบว่าพอรู้ว่าแบบเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้น้องเป็นคนแบบนี้
เออต้องมีอะไรมีที่แบบ
ก็ไม่นะคะเหมือนเหมือนเราทั้งคู่เหมือนแบบเปิดใจกันและกันเตรียมมาเปิดใจเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างที่เคยบอกหลาย
ไม่ขนาดนั้น อืม
ๆ คนว่าแบบแค่วันวันแรกวันที่สองเนี่ยเราก็โดนละลายพฤติกรรม
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แบบมีวิธีที่จะทำให้เราสนิทกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราเป็นคู่ที่ที่เพิ่งมาเจอกันจริง ๆ เรื่องเนี้ยครั้งแรก
อืม
คู่อื่นเขาสามปีแปดปี
อืม
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่า รีบใช่ละลายพฤติกรรมให้ได้เร็วที่สุด
ละลาย สุด
อืม
ค่ะ
แต่ในอย่างในเรื่องเนี้ย มันต้องไปถ่ายที่แบบโอ้โหค่อนข้าง location น่าจะลำบากนะสวนต่างๆ เนี่ย
น่าจะทำลายทิ้ง
เออย่านไหนลูกไปกันแถวไหนอะไรไงเออต้อง
น่าจะเออ จะต้องดูแลอย่างดีแล้วแหละ
ก็โชคดีที่ค่อนข้างสมบุกสมบันกันทั้งคู่ค่ะคือเห็น
ๆใช่
อ๋อความ
เป็นสาย
อย่างนี้
ลุย
ลุย
แต่ว่าชอบลุยมากค่ะ
อืม
อย่างน้องมิมเขาชอบเล่น surf อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกอย่างที่ผาดโผนเขาเขาทำหมดเลย
ทำได้หมด อืม
มิมดูแบบว่าลุยทุกเรื่องเลยอ่ะ กินแซ่บด้วยลุยด้วย
เออ
ใช่ไหมคะ
เป็นคนรักการผจญภัยแล้วก็รักของแซ่บค่ะ
อ่า
อ๋อไป
รักพี่อะแซ่บเปล่า
อ่า
แซ่บ
มันเป็นประเด็นแล้ว
เฮ้ย
แอปเปิลแซ่บอย่ายอมสิเธออย่ายอมเธอต้องมีความแซ่บ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยชงมาขนาดเนี้ย
ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่า
อ่
อ่า
รอ
า
เดี๋ยวนะ และแอปแซ่บไหมลูก
แซ่บไหมคะ
เอิม ก็พอตัวค่ะ
อ่าเออ
ไป
ไปเรื่อย
เออแต่ต้องเตรียมตัวไหมคะว่าแบบพอเราต้องไปลุย location ที่มันแบบทำทำสวนเนาะสวน
ต้องถ่ายเป็น
ค่ะใช่ค่ะก็ก็มีแนะนำน้องเยอะค่ะ
เนอะ
เพราะว่าน้องจะจะถามเยอะมากน้องไม่เคยมีประสบการณ์แบบออกกองที่เป็นกองถ่ายละครซีรีส์จริงๆเนี้ยค่ะแอฟก็จะมีแนะนำว่าควรพกอะไรไปบ้าง
อืม
สิ่งที่แบบควรมีเวลาไปกองแบบแปรงสีฟันยาสีฟัน
เออ
ยากันยุงเอ่อผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละ
อืม
location เนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงมียุงไหมมีแมลงหรือเปล่าต้อง love scene กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขาแบบเตรียมเยอะมากค่ะ
เออ แล้ว อืม
อันนี้เรียกว่าดูแลใกล้ชิดเลยนะ เตรียมบอกบอกเตรียมทุกอย่าง
ให้ชิดสนิท เป็นแฟน
หนูจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ถ่าย VTR พี่แอบบอกให้หนูซื้อเก้าอี้ แล้วตอนนั้นหนูก็แบบยังไม่ได้ซื้อหลังรถเขาอะมีเก้าอี้หลายตัวมากเลย
อ่าเผื่อ
อืม
อืม
แล้ว
ใช่เผื่อแล้ว
support
โอ
มีสามตัว้ค่ะ แต่ว่านั่งคนเดียวแต่ว่าเอามาเผื่อ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมทำไมต้อง
หมายถึงว่าแอปแอปเตรียมไปให้น้องเหรอหรือว่ายังไง
เตรียมเบอร์เตรียมให้มิ้มเหรอ
ก็ก็ใช่ค่ะเตรียมด้วยค่ะ แล้วก็แบบมีแบบสองขนาดอะไรเงี้ยเผื่อบางที location มีที่ใหญ่มากหรือที่แคบอะไรเงี้ยเป็นพวกแบบ
อืม
เฮ้ยเราเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ
เป็นเหมือนเป็นคนวิตกกังวลนะคะแบบต้องชีวิตต้องสบายนิดนึง
เออ มีหลากหลายขนาด
แสดงว่าเดี๋ยวให้ให้มิ้มลองแบบไม่มีแบบแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าห่มไปนี่ข้างหลัง
อะไรเงี้ย
เราก็
ขอยืมใช้
รถเราน่าจะครบ
มี
แปรงสีฟันได้ไหมคะ
เป็นน้ำยาบ้วนปากแทนแล้วกัน
ได้บ้านใหม่ไง อืม
บอกว่าแปลแปลว่ามีไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเตรียมนะที่พี่เขาบอกอะบอกว่าเออต้องเตรียมมันนะอันนี้เพราะดูเขามีละ
พี่เตรียมแล้ว
ใช่ เขาก็น่าจะแบบให้หนูยืมได้
เออสบายละ
เออ
ล้อเล่น
แต่จริงๆแล้วเราเตรียมไว้เผื่อเขาแล้วใช่ไหมคะเตรียม
เออใช่
ก็ก็มีเตรียมค่ะสาสามารถยืมได้ยืมยืมใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นที่ทำชีวิต เราจะ เราขึ้นเป็นภาคเหนือแล้วเออเอออ่ะ
แต่ก็เตรียมมาเอง
จะถ่าย
จะถ่าย
ด้วยนะ
เรื่องเราจะถ่ายเป็นเรื่องแรกๆเลยแรกเลยเออ
เรื่องแรกเลยค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปมี
ตื่นเต้นกดดัน
read through ค่ะ fitting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเริ่ม
week หน้า week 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 หน้าแล้ว
วิ่งหน้า
วิ่งหน้าแล้ว
มันตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
เออตื่นเต้นกดดันไหมคู่แรกเรื่อง
ไหมเราถ่ายเป็นคู่แรกเลยอะ
ถามมิมดีกว่า
แรก อามิม
หนูก็ตื่นเต้นค่ะ จะโกหกไม่ได้ว่าไม่ตื่นเต้น แต่ว่าหนูเตรียมความพร้อมให้ดีมากที่สุดค่ะ แล้วก็เตรียมความพยายาม มีการไปเรียน acting มาก่อนด้วย เพื่อเพราะว่าหนูก็เริ่มจากเป็นเด็กตัวเล็ก
อืม
ๆ ที่กำลังจะเข้าวงการบันเทิงอะค่ะ
อืม
ก็ไปเรียนมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าเวิร์กช็อป
อืม
เพื่อแบบหา character ว่าโรสเขาจะเป็นยังไงค่ะ
อืม
ของของแอปนี่ก็ต้องมีไปไปโผล่เรื่องอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีไหมไป
ใช่ค่ะก็ทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าพอเราเป็นพี่คนโตอะมันก็ต้องเหมือนแบบแต่งงานคู่กัน
อ๋อ เออ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคนในครอบครัวแล้ว เราก็จะไปโผล่ทั้งทั้งสี่เรื่องเลย
แต่งงาน
เยอะไหมคะ แต่ละเรื่องพอจะทราบบ้างยัง
อ๋อ ไปไปเยอะ
แอปยังไม่ไม่ทราบปริมาณว่ามากน้อยแค่ไหนอะนะคะ แต่ว่าได้เห็นแน่นอนค่ะ
อืมแต่พอเป็นเหมือนซีรีส์ฟอร์มยักษ์เนอะหลายคนอาจจะคาดหวังเราแบบยังไงบ้างได้ร่วมงานกับรุ่นพี่แบบหลากหลายคนเลยครับอืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมาก
อืม
ๆ ที่ที่เขามองเห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะจะมาอยู่ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์นี้ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะคะ แล้วยิ่งมีแฟน ๆ ที่เขารอ support คอยให้กำลังใจเรานี่ยิ่งแบบว่าใจฟูเลยค่ะ
เออ อืมอืม
เพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราทุกๆวันเลยนะคะ
อืม
อย่างด้อมเรายังเป็นด้อมแบบเล็ก ๆ อยู่ใช่ค่ะ แต่เขาก็มีแบบกำลังใจให้เราแบบว่าเยอะมากๆเลย ก็ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
อืม
กดดันไหมลูกเพราะว่าเรื่องแรก
เรื่องแรก
เปิดเป็นเรื่องแรกเลย
เปิดเป็นเรื่องแรกเลยนะ เรียกคน
มีมามีมา
กดดันค่ะกดดัน
มี
กดดันค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าคนก็อาจจะบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักเราด้วยซ้ำยังไม่เคยเห็นอย่างแอฟยังอาจบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืม
character แบบนี้
อืม
แอฟอาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ character มันก็ไม่ใช่แบบนี้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าต้องทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์การแสดงมาแล้ว
อืม
อย่างน้องมิมก็ไปเรียน
น้องมี
acting มาแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพอได้เวิร์กช็อป
อืม ก็จะได้
ได้เข้า character เนี่ยก็จะได้เห็นน้องมิมในเวอร์ชันแบบน้องโรสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เอออ่ะให้ให้ฝากหน่อยครับสำหรับเรื่องของเราครับซีรีส์เรื่องของเรา
ฝากซีรีส์
ก็ฝากซีรีส์ชุด 4 Elements นะคะ ในเรื่องวิวาห์ปฐพีไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
จบปึ้ง
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณเธอพิมพ์ให้ฉันเลย
ถ่ายถ่าย
เสร็จแล้ว
เสิร์ฟก่อนลูกเออ
ก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะจัดการอ่ะโอเคโอ๊ยก้อยเธอหนีเลยนะก้อย
อยู่ข้างหลังพี่แจ๊ตั้งนาน
แรงมาก
โอ๊ยไม่ลืม ลืม
ลืมกดเรื่องอะไร
ลืมคู่ไหน
ลืมหมดเลย
ใช่
อ้าว
พูดเล่นพูดเล่น
ตั้งแต่คู่แรกเลยก็โอเคเปล่า
เอาด้านไหนเดี๋ยวหันมานี่เลย
เรียกอิงฟ้า
อ้าว
ฮะ
แล้วหันมาทางนี้ด้วยหันมาทางนี้ด้วย
เขากลับแล้วเหอะ
หัวชนกันหัวชนกันหัวชนกัน
เออหัวจัดกันอีกแล้วเจ็บหัวแล้วมั้ง
จับแก้มเลย
อ่ะสองสาวข้างนี้ต่อนะคะข้างนี้นะคะหนึ่งสองสามหัวชิดกันนิดนึงอ่ะ
พี่ว่าไปทาง นี้